จะเป็นยังไงเมื่อเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และหัวหน้าตำรวจต้องร่วมมือกันตามล่าฆาตกรต่อเนื่องที่เรียกว่า The Bone Collector สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Boneyard เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสี่ โดยหนังเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์แนวอาชญากรรมระทึกขวัญสร้างจากเรื่องจริงของการฆาตกรรมในเวสต์เมซาและเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงพวกเจ้าหน้าที่จะสามารถตามล่าตัวฆาตกรได้หรือไม่เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับเรื่องราวในหนังได้เริ่มต้นที่เวสต์เมซาปี สองพันเก้า ในพื้นที่ว่างเปล่าผืนหนึ่ง ดุกสุนัขตัวหนึ่งก็กำลังคุ้ยหาอะไรบางอย่างอยู่ครับด้านเจ้านายก็ตะโกนเรียกแต่มันก็ไม่กลับไปเมื่อเดินมาดูก็เจอกับโครงกระดูกมนุษย์เลยโทรไปแจ้งตำรวจซึ่งด้านตำรวจที่ได้รับแจ้งแล้วก็ได้เข้ามาล้อมพื้นที่ไว้พร้อมทำการขุดหาหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งด้านตำรวจก็วิเคราะห์ว่าที่นี่เนี่ยคือสุสานของฆาตกรต่อเนื่องมีผู้หญิงหลายคนถูกเก็บและโดนนำมาฝังที่นี่ครับโดยจากการชันสูตรและเทียบประวัติการแจ้งคนหายนั้นพบ ดี เอ็น เอ ตรงกันมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตำรวจก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวไหมเพราะว่าหลุมฝังศพมันมีโคตรเยอะและจากการสำรวจพวกเขาก็เจอศพมากถึง สิบเอ็ด ศพที่โดนเก็บไปและหนึ่งในนั้นก็มีศพที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่งครับตำรวจกว่าสิบนายพร้อมอาวุธครบมือก็ได้บุกไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อจับกุมพ่อค้าแป้งและผู้ซื้อแต่ในตอนจับกุมพวกเขาก็ดูข่าวผ่านทีวีไปด้วยและต้องตกใจกับข่าวเกี่ยวกับซากศพที่เจอครับด้านคาร์เตอร์ที่เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการในครั้งนี้ก็กำลังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะยังไม่ได้ข้อสรุปครับตัดกลับมาที่สถานีตำรวจตอนนี้อัลบูเคอร์คีหัวหน้าคาร์เตอร์ก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปรับคนที่มีชื่อว่าเปโตวิกครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์คดีอาชญากรรมเพื่อเข้ามาช่วยทำคดีที่เกิดขึ้นโดยมอบหมายให้นักสืบที่มีชื่อว่าออทิกาและลอล่าเนี่ยไปรอรับที่สนามบินภายในสองชั่วโมงเมื่อมาถึงสนามบินแล้วไม่นานนักเปโตวิกก็ได้มาถึงเช่นกันในตอนทำความรู้จักกันเปโตวิกก็อยากให้ทุกคนเรียกเขาว่าพีทก่อนจะพากันขึ้นรถกลับมายังสถานีตำรวจอาบูเคอร์คีเพื่อเข้าพบหัวหน้าคาร์เตอร์ที่ห้องประชุมระหว่างประชุมพีทก็เข้าเรื่องโดยเริ่มค้นหาฆาตกรต่อเนื่องจากโน้ตบุ๊กที่วางอยู่ตรงหน้าเขาซึ่งพี่แกก็ได้ชื่อฆาตกรต่อเนื่องมาสามคนพีทได้บอกว่าฆาตกรต่อเนื่องคนแรกเนี่ยมีชื่อว่าเดวิดครับมันสามารถฆ่าคนได้เพียงได้ยินเสียงหมาเห่าเท่านั้นส่วนคนที่สองก็มีชื่อว่าริชาร์ดฆาตกรต่อเนื่องที่ชอบการทรมานส่วนคนสุดท้ายมันก็มีชื่อว่าเจฟฟี่ฆาตกรต่อเนื่องที่มากไปด้วยตัณหาต่างๆมากมายแต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงและบางทีมันอาจจะไม่ใช่สามคนดังกล่าวก็ได้โดยระหว่างการวิเคราะห์ทุกคนก็เป็นไปได้แต่ทว่าพฤติกรรมของพวกเขาเหล่านั้นมันก็ไม่เข้ากันกับศพที่เจอครับซึ่งพีทก็พยายามจะบีบข้อมูลให้แคบลงเพื่อให้มันง่ายต่อการตัดสินใจมากขึ้นระหว่างพักทานมื้อกลางวันกันนั้นนักสืบออเทกาและนักสืบลอล่าก็มาซื้อของกินที่รถฟู้ดทรัคที่จอดขายอยู่หน้าโรงพักซึ่งนักสืบออเทกาก็นินทาพีทที่มาช่วยไขคดีในครั้งนี้แม้ตัวของพีทจะไม่เคยลงพื้นที่ไปเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่เขากลับสามารถวิเคราะห์ได้มากขนาดนี้ หลังจากที่ได้อาหารเรียบร้อยทั้งสองคนก็แยกกันไปพักตัดกลับมาที่โต๊ะทำงานของนักสืบลอร่ากับนักสืบออเทกาตอนนี้เมื่อพวกเขาหมดเวลาพักก็ได้กลับไปทำงานตามปกติก่อนจะเข้าไปสอบสวนหญิงสาวรายหนึ่งเกี่ยวข้องกับคดีเมื่อปี สองพันหนึ่ง ครับในการสอบสวนพวกเขาก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เทสเป็นเจ้าหน้าที่นายหนึ่งที่สังกัดในสถานีตำรวจอาบูเคอร์คีเธอพบว่าหนึ่งในสิบเอ็ดศพที่เจอนั้นกำลังตั้งครรภ์และเด็กในท้องก็เป็นลูกของเจ้าหน้าที่เทสและเทสก็ทำการเก็บเธอนะครับเมื่อสอบสวนเสร็จนักสืบออเทกาก็นัดเจอกับหัวหน้าคาร์เตอร์เพื่อขอข้อมูลของเจ้าหน้าที่เทสแต่ทว่าหัวหน้าคาร์เตอร์เนี่ยก็อยากได้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ข้อมูลของคนในสังกัดเขาด้วยด้านนักสืบออเทกาก็ได้อธิบายว่าจากการที่ตัวของเขาไปค้นหานั้นมันมีรายชื่อของเท็ดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเลยทำให้ตัวเขาต้องการหาข้อมูลของเท็ดเพิ่มเติมเพื่อนำไปสืบหาความจริงต่อไปแม้ว่าหัวหน้าคาร์เตอร์จะบอกว่าเท็ดเคยถูกพักงานไปแล้วเพราะการสอบสวนโสเภณีที่มีชื่อว่ามาเรียออตาและแม้ว่าออเทกาจะบอกความจริงว่าตัวของเท็ดนั้นเชื่อมโยงกับศพที่กำลังตั้งครรภ์แต่หัวหน้าคาร์เตอร์ก็ทราบเรื่องนี้มาก่อนแล้วและขอให้นักสืบออเทกาเนี่ยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่อัลบูเคอร์คีอินในห้องพักของเปโตรวิกหรือว่าพีทเขาก็นั่งเงียบคนเดียวอยู่บนเตียงของเขาและได้จ้องมองบอร์ดที่เต็มไปด้วยความเชื่อมโยงต่างๆเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมซึ่งพี่แกก็ตามสืบเรื่องนี้อยู่โคตรนานและได้ตามสืบมาเรื่อยๆเพราะเสียงของผู้หญิงบริสุทธิ์มาเรียกร้องให้ตัวคนนั้นต้องทำงานและตามสืบเรื่องนี้ต่อไป จากนั้นเปโตรวิกก็นึกย้อนกลับไปในปีคศสองพันสี่ครับเขานั่งนึกถึงแซมลูกสาวของเขาโดยปีคศสองพันสี่ณถนนสายหนึ่งนั้นเปโตรวิกได้ขับรถมาเปลี่ยนยางอะไหล่ให้กับลูกเขาที่จอดเสียอยู่ข้างทางระหว่างที่กำลังเปลี่ยนยางนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานและเต็มไปด้วยความสุขครับแต่ทว่าในตอนนั้นก็มีรถพุ่งตรงเข้ามาและลั่นไกมาใส่เปโตรวิกซึ่งเปโตรวิกก็ไม่รอช้าทำการยิงตอบโต้กลับไปซึ่งพวกเขาก็ยิงต่อสู้กันอยู่สักพักระหว่างที่ยิงต่อสู้กันนั้นคนร้ายก็จะเข้ามาชาร์จตัวเปโตรวิกครับแต่พี่แกก็ยิงสวนใส่มันกลับไปจนตัวของมันล้มกองไปกับพื้นเมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จเขาก็ได้วิ่งกลับไปดูลูกเขาแต่ปรากฏว่าตัวของแซมเนี่ยโดนลูกหลงเสียชีวิตนะครับเปโตรวิกโคตรเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่มันก็ไม่สามารถทำให้ลูกเขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งเปโตรวิกจึงโทรไปขอความช่วยเหลือจากเก้าหนึ่งหนึ่งครับจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเปโตรวิกยังคงนั่งจ้องไปที่บอร์ดเช่นเดิมตัดกลับมาที่โต๊ะทำงานของลอร่าเธอก็ถามหาโอเทกากับเพื่อนคนอื่นไปเพราะว่านักสืบออเทกาไม่ได้อยู่ที่โต๊ะแต่ลอร่าก็ไม่ได้รับคำตอบครับเพราะเพื่อนร่วมงานก็ไม่รู้เช่นกันเมื่อโทรไปก็รู้ว่าออเทกากำลังหาของกินอยู่และกำลังจะกลับแต่ทว่าจริงๆแล้วนักสืบออเทกาเนี่ยกำลังตามสืบเรื่องของหลานสาวของเขาอยู่ครับตัดไปที่ชุมชนแห่งหนึ่งออเทกาก็มาตามหาหลานสาวของเธอที่มีชื่อว่าเซเลนาเป็นโสเภณีที่หายตัวไปแต่ออเทกาก็ไม่มีข้อมูลหรือเบาะแสใดๆเลยแม้แต่น้อยเลยมาขอความช่วยเหลือจากแคนดี้โสเภณีที่อยู่ในย่านนี้ซึ่งแคนดี้ก็เป็นเพื่อนกับเซเลนาด้วยแม้แคนดี้จะพยายามปฏิเสธเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของตนแต่พอเห็นรูปที่ออเทกายื่นให้ไปแล้วเธอก็ไม่สามารถปล่อยผ่านไปเฉยๆได้แต่เธอก็ไม่สามารถให้รายละเอียดแบบเจาะลึกกับนักสืบออเทกาได้เช่นกัน ระหว่างคุยกันออเทกาก็ยื่นนามบัตรให้กับแคนดี้ไปด้วยก่อนจะเห็นรถคันหนึ่งกำลังฉุดกระชากผู้หญิงไปแต่เธอก็สลัดหลุดและสามารถวิ่งหนีไปได้ด้านคนร้ายมันจึงรีบขับรถหนีออกไปจากที่นั่นแน่นอนว่าออเทกาก็รีบขับตามไปเช่นกันด้านซีซ่าคนร้ายที่นักสืบออเทกากำลังตามอยู่นั้นสุดท้ายแล้วมันก็สามารถขับหนีไปได้เมื่อมันกลับมายังห้องของมันมันก็ร้องโวยวายที่ตัวของมันทำไม่สำเร็จครับซึ่งมันก็ล้มตัวนอนก่อนจะนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตบักซีซ่ามันก็ได้เข้ามาซื้อเครื่องดื่มบางอย่างมันมีท่าทีแปลกๆก่อนที่ตัวของมันจะนำไปคิดเงินแต่ทันใดนั้นมันก็เจอเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่งครับปรากฏว่าในตอนนั้นท่าทีของมันได้เปลี่ยนไปมีอาการสั่นๆอย่างเห็นได้ชัดมันพยายามจะพูดกับเด็กสาวคนนั้นแต่เด็กสาวก็งงในสิ่งที่มันพูดก่อนที่เขาจะคิดเงินค่าเครื่องดื่มแล้วรีบเดินจากมาโดยไม่เอาเงินทอนแม้แต่น้อยมันได้กลับเข้ามานั่งข้างในรถและรอจนเด็กสาวคนนั้นเดินออกมาจากที่นั่นก่อนที่มันจะขับรถตามเธอไป ตัดกลับมายังสถานีตำรวจตอนนี้เมื่อนักสืบออเทกาขับรถตามคนร้ายไม่ทันแล้วในตอนกลับมานั่งโต๊ะทำงานนั้นก็มีคนโทรเข้ามาปรากฏว่าคือแคนดี้ที่ออเทกาได้ไปหาก่อนหน้านี้ครับทั้งคู่ได้นัดเจอกันแต่นักสืบลอร่าก็สงสัยว่าใครเป็นคนโทรเข้ามาด้านออเทกาก็โกหกไปว่าเป็นเพื่อนนะครับจากนั้นหนังก็ตัดไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนักสืบออเทกาและแคนดี้ก็ได้มาเจอกันออเทกาก็ทำการบันทึกเสียงเอาไปด้วยซึ่งแคนดี้ก็ยอมทำทุกอย่างที่ออเทกาแนะนำนะครับซึ่งแคนดี้ก็ทำการแนะนำตัวโดยระหว่างการพูดคุยนั้นหนังก็ตัดไปตามที่แคนดี้เล่าครับหนังได้เล่าถึงเหตุการณ์ในอพาร์ตเมนต์ห้องสองสองสี่แคนดี้ฟากาและเซเลน่านั้นก็กำลังแต่งตัวและแต่งหน้ากันซึ่งแคนดี้ก็โทรเรียกแฟนมาระหว่างที่รอพวกเธอก็มีปาร์ตี้เล็กๆภายในห้องกันด้วยไม่นานนักแฟนของแคนดี้ก็มาถึงพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนซึ่งพวกมันก็นำแป้งมาด้วยจากนั้นพวกเขาก็เริ่มปาร์ตี้กันเมื่อปาร์ตี้จบลงกลางดึกคืนนั้นพวกเธอก็มารับงานกันระหว่างยืนรออยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแม้จะมีหนุ่มๆมาชวนแต่ทว่าหนึ่งในนั้นก็เคยมาใช้บริการแคนดี้แล้วแคนดี้เลยปฏิเสธพวกมันไปเพราะไม่อยากไปซ้ำกับคนเดิมและทันใดนั้นก็มีขาประจำมารับตัวเซเลน่าไปแคนดี้เล่าว่าเคยเห็นเซเลน่าไปกับมันสองครั้งและครั้งสุดท้ายเธอก็ไม่กลับมาและคนที่พาตัวเซเลน่าไปนั้นก็เป็นตำรวจที่มีชื่อว่าเท็ดและการสนทนาก็จบลงตัดไปที่สถานีตำรวจอาบูเคอร์คีตอนนี้นักสืบออเทกาก็ได้กลับมายังโต๊ะทำงานซึ่งพี่แกก็ยังคงเก็บข้อมูลโปรไฟล์ของหญิงสาวสี่คนที่หายตัวไปก่อนจะบันทึกความคืบหน้าลงในเครื่องบันทึกเสียงของเขาและได้นำเอกสารเข้าไปส่งให้กับหัวหน้าคาร์เตอร์ที่ห้องประชุมโดยในห้องประชุมเปโตรวิกและหัวหน้าคาร์เตอร์ก็กำลังหารือกันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมโดยเอกสารที่นักสืบออเทกานำมาส่งให้นั้นมันก็เป็นรายละเอียดของหญิงสาวที่หายตัวไปมากกว่า ยี่สิบ คนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน ครับและมีบันทึกการจับกุม สิบสอง ที่ที่ตัวของเท็ดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่จากข้อมูลที่วิเคราะห์เปโตรวิกก็เห็นต่างครับและคิดว่าฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเป็นนักฆ่าและมันต้องล่าเหยื่ออย่างต่อเนื่องโดยในห้องทำงานของหัวหน้าคาร์เตอร์เขาก็นึกย้อนถึงคดีลักพาตัวที่ตอนนั้นเขายังเป็นหัวหน้าทีมหน่วยสวาทนะครับทีมเขาได้บุกเข้าไปช่วยเด็กสาวได้แต่ทว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเขาก็ต้องสูญเสียลูกน้องไปสองคนและเรื่องราวทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกัน ตัดกลับมาที่ห้องประชุม เปโตรวิกก็เชิญเจ้าหน้าที่วอลแม็กจาก เอฟ บี ไอ เข้ามาช่วยสืบด้วย ระหว่างพูดคุยมันก็โคตรตึงเครียด นั่นก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จากหน่วยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แม้ว่าเท็ดจะเป็นคนของ เอ พี ดี แต่พวกเขาก็ยังกังวลหากมี เอฟ บี ไอ เข้ามาสอบสวนในเรื่องนี้ด้วย เมื่อการประชุมจบทั้งหมดก็แยกย้ายระหว่างเดินกลับมาที่โต๊ะทำงาน นักสืบยังก็ได้เข้ามาหาเรื่องนักสืบออเทกาเกี่ยวกับเรื่องที่นักสืบออเทกาเนี่ยกำลังปิดบังเธออยู่ครับเพราะตัวของนักสืบยังอยากมีส่วนร่วมในการช่วยสืบคดีนี้ แต่ทว่านักสืบออเทกาก็ไม่อยากให้นักสืบยังเนี่ยเข้ามายุ่ง แน่นอนว่านักสืบยังก็ยังไม่รู้มาก่อนว่านักสืบออเทกานั้นกำลังตามสืบเรื่องของเจ้าหน้าที่เท็ดเลยทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันก่อนจะแยกย้ายและหนังก็ตัดไปที่ห้องทำงานของจ่าสิบเอกเกแฮม เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบครับ เป็นหัวหน้าของเท็ด ซึ่งนักสืบออเทกาก็ได้เข้ามาขอพบ เพื่อจะขอคุยกับเจ้าหน้าที่เท็ด ทันใดนั้นซัดก็ต่อสายเรียกตัวของเท็ดเข้ามา เมื่อเท็ดมาถึงแล้ว นักสืบออเทกาก็ได้เข้าเรื่อง แต่เท็ดมันก็ปฏิเสธทุกอย่างไป และตัวของมันก็พร้อมเรียกทนายด้วย ก่อนที่ตัวของมันจะเดินจากไป และกลางดึกคืนนั้นในบาร์แห่งหนึ่ง เท็ดก็มานั่งดื่มคนเดียวครับ เขานึกถึงความหลังครั้งที่เคยใช้ให้เซเลน่าไปทำงานบางอย่างให้ เพื่อล้างหนี้บางส่วน แต่ตอนนั้นเขาก็ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่ยืนฉี่อยู่นั้นจ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้บุกเข้ามาทำลายร่างกายของเท็ด ซึ่งพี่แกก็โคตรหัวร้อน ที่ตัวของเท็ดมาทำให้หน่วยของเขาเนี่ยเสื่อมเสียครับ เขาได้สั่งให้เท็ดยอมรับทุกอย่างไป และอย่าพูดใส่ร้ายหน่วยของเขา อย่าเอาหน่วยของเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อพูดจบเขาก็เดินจากไป โดยการปล่อยให้ตัวของเท็ดนั่งจมกองฉี่ของตัวเองอย่างนั้น และหนังก็ตัดภาพมาที่บ้านของพี่สาวนักสืบโอทิก้าที่เป็นแม่ของเซเลน่าตอนนี้ทั้งคู่ก็ทักทายกันก่อนจะเข้าไปนั่งคุยกันข้างใน แต่ทว่าในตอนนั้นนักสืบยังเนี่ยก็ได้สะกดรอยตามนักสืบออเทก้ามาด้วย และแอบถ่ายรูปเก็บไว้ โดยการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยออเทก้าก็ได้แค่ชื่อแฟนของเซเลน่าครับ และได้ชื่อเพื่อนของเซเลน่าที่ออกไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครั้งตัดกลับมาที่สำนักงานของ เอฟ บี ไอ เจ้าหน้าที่วอลแม็กก็กำลังประชุมกับลูกน้อง เกี่ยวกับคำชี้แนะของเปโตรวิกเพื่อบีบให้มุมมองมันแคบลง เพื่อตามหาตัวฆาตกร เมื่อวอลแม็กส่งเอกสารผู้ต้องสงสัยให้ลูกน้องเรียบร้อย ทั้งหมดก็แยกย้ายไปทำงานต่อครับ จากนั้นหนังก็ตัดมาถนนสายหนึ่งย่านโสเภณีหญิงสาวชุดดำก็กำลังยืนรอแขกกับเพื่อน ระหว่างนั้นก็มีรถ เอส ยู วี คันสีดำมารับ แต่ทว่าตัวของมันเนี่ยก็ไม่ได้พาเธอไปสำเร็จความใคร่นะครับ แต่มันกลับฆ่าเธออย่างเลือดเย็น ก่อนจะนำศพไปฝังไว้ ภาพตัดมาที่นักสืบออเทกากำลังขับรถหาอะไรบางอย่างก่อนที่ตัวคนนั้นจะมาหาเฟลิกซ์แฟนเก่าของเซเลน่าครับ นักสืบออเทกาส่งรูปให้กับเฟลิกซ์ดู ซึ่งเฟลิกซ์มันก็บอกว่าเซเลน่าเนี่ยเป็นหัวขโมยที่ตัวของเขาเคยนอนด้วย เมื่อรู้ว่าเธอขโมยเงินเขา เขาก็ไล่เธอออกไปและตั้งแต่นั้นก็ไม่เจอกันอีกเลย ทั้งคู่คบกันเพื่อมีเซ็กส์และบ่อยครั้งที่มีปาร์ตี้เธอก็จะมาด้วย แต่ทุกครั้งที่มาเธอก็จะขโมยของประจำ ซึ่งเฟลิกซ์มันก็พูดไม่ให้เกียรติเธอเลยแม้แต่น้อย ด้านนักสืบออเทกาที่ไม่สามารถคุมอารมณ์ได้ ก็ได้ชักปืนขึ้นมาขู่เฟลิกซ์และบอกกับเฟลิกซ์ว่าเซเลน่าเนี่ยคือหลานสาวของฉัน ดังนั้นช่วยพูดให้เกียรติเธอด้วยเมื่อแยกย้ายกันไปแล้วหนังก็ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจตอนนี้ที่โต๊ะทำงานของนักสืบยังเธอเรียกนักสืบออเทกาว่าถึงเวลากลับแล้วแต่นักสืบออเทกาก็บอกว่าจะขออยู่ต่ออีกหน่อยครับในตอนที่เดินจากมานั้นก็ได้มาเจอกับจ่าสิบเอกเกแฮมออเทกาต้องการถามข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เทสแต่จ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้บอกปัดไปแม้ว่าเทสจะมีความน่าสงสัยแต่เขาก็อยากให้เป็นไปตามกระบวนการและเขาก็ไม่อยากเอาแผนกตัวเองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตัดภาพมาที่บ้านของจ่าสิบเอกเกแฮมในตอนที่รับโทรศัพท์จากใครบางคนการสนทนาก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดแม้ว่าจ่าสิบเอกเกแฮมจะบอกกับคนปลายสายว่าตัวของเขาเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วเพื่อปกป้องผลประโยชน์โดยรวมของกันและกันไว้ ตัดมาด้านแคนดี้ที่กำลังอยู่รอรับแขกที่ข้างถนนนั้นในตอนนั้นรถ เอส ยู วี คันสีดำก็ได้มาซื้อบริการเมื่อทั้งคู่ออกไปแล้วชะตากรรมของแคนดี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นแม้แต่น้อยเธอถูกฆ่าและถูกนำไปฝังไว้ก่อนที่หนังจะตัดมายังสถานีตำรวจอีกครั้งที่โต๊ะทำงานของนักสืบออเทกาจ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้มาขอเจอกับเขาในตอนที่แต่ละคนกลับบ้านหมดจ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้มาขอพูดเรื่องของเท็ดแม้เขาจะพยายามบอกกับนักสืบออเทกาว่าตัวของเท็ดเนี่ยเป็นคนใหม่แล้วไม่ใช่เท็ดคนเดิมที่เคยก่อเรื่องมากมายจนต้องโดนพักงานไปแต่นักสืบออเทกาก็ถามสวนกลับไปว่าทำไมจ่าสิบเอกเกแฮมถึงต้องกังวลเรื่องของเท็ดด้วยจ่าสิบเอกเกแฮมเลยบอกกลับว่าทีมเขารักพวกพ้องและเราก็เปรียบเสมือนครอบครัวแต่ถ้าเกิดตัวของเท็ดผิดจริงๆเขาก็จะไม่เสียเวลาเก็บเท็ดเอาไว้เมื่อคุยเสร็จทั้งคู่ก็แยกย้ายจากนั้นจ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้มาเจอกับนักสืบยังในรถโดยนำประวัติของนักสืบออเทกามาให้กับนักสืบยังตัดไปที่สำนักงานบังคับใช้กฎหมายที่ทำงานของเปโตรวิกเจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลของซีซ่ามอนโตลูกค้าขาประจำที่มีพฤติกรรมแปลกๆครับจนทำให้เขารู้สึกกลัวซึ่งเขายังคงติดตามข่าวคดีฆาตกรรม Boneyard อยู่เสมอครับและกังวลว่าซีซ่าเนี่ยจะไม่เอี่ยวในคดีฆาตกรรมครั้งนี้ด้วยไหมเพราะบ่อยครั้งเขาจะเห็นว่าซีซ่าเนี่ยคุกคามเด็กสาวอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปีเขามักทำให้พวกเธอกลัวเวลามาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเปโตรวิกก็รับทราบข้อมูลทั้งหมดมาก่อนจะพยายามสืบหาความเชื่อมโยงกับคดีที่เกิดขึ้นตัดกลับมาที่บ้านของนีน่าที่เป็นแม่ของเซเลน่าตอนนี้นักสืบยังเดินทางมาที่นี่เพื่อจะมาคุยธุระด้วยซึ่งแม่ของเซเลน่าก็เป็นคนชงกาแฟมาต้อนรับในตอนนั้นนักสืบยังก็แอบถ่ายรูปที่แปะอยู่หน้าตู้เย็นมาด้วยเมื่อนีน่าส่งกาแฟให้เธอไปแล้วก็ได้เอ่ยถึงผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของเซเลน่าครับซึ่งนักสืบยังก็แปลกใจเพราะตัวของเธอนั้นไม่เคยได้ข้อมูลนี้มาก่อนเลยตัดมาที่บ้านของปาโบลุยส์ขณะที่พวกเขากำลังเสพแป้งกันนั้นทีมของจ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้บุกเข้ามาโดยที่พวกมันไม่ทันตั้งตัวและไม่มีอาวุธต่อสู้ครับพวกมันจึงยกมือขึ้นและยอมมอบตัวในตอนนั้นจ่าสิบเอกเกแฮมได้ยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับปาโบซึ่งตัวของมันก็ตกลงตัดไปยังฟิตเนสในสถานีตำรวจตอนนี้หัวหน้าคาร์เตอร์ก็เดินเข้ามาหานักสืบออเทกาพร้อมบอกถึงคดีการจับกุมปาโบที่นำทีมโดยจ่าสิบเอกเกแฮมก่อนจะดำเนินคดีในขั้นตอนต่อไป ปาโบก็บอกกับจ่าสิบเอกเกแฮมว่าตัวของมันเนี่ยมีเบาะแสเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม Boneyard ครับก่อนจะคุมตัวเอาไว้และได้เรียกให้นักสืบออเทกาเป็นคนเข้ามาสอบสวนต่อครับเมื่อนักสืบออเทกามาถึงแล้วเขาก็เถียงกับจ่าสิบเอกเกแฮมไปว่าเรื่องนี้เนี่ยบังเอิญไปไหมที่การบุกจับกุมในครั้งนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมที่ Boneyard ด้วย ส่วนทางด้านเทสที่กำลังขับรถอยู่นั้นก็โดนสายตรวจส่งสัญญาณบอกให้ชิดริมครับซึ่งนักสืบออเทกาก็ได้ยื่นหมายจับให้กับเทสด้านตำรวจจึงใช้กุญแจมือล็อกตัวของมันเอาไว้ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจในห้องสอบสวนตอนนี้นักสืบออเทกาก็กำลังสอบสวนตัวของเทสและได้ส่งแฟ้มเอกสารให้ตัวของมันตรวจเช็คซึ่งข้างในมันก็เป็นพยานหลักฐานต่างๆที่มัดตัวของเทสเกี่ยวกับคดีการฆาตกรรมเมื่ออ่านจบมันก็มีหลายอย่างไม่เกี่ยวข้องในพื้นที่การฆาตกรรมเช่นรอยยางรถมันจึงปฏิเสธทุกอย่างไปและขอเรียกทนายเป็นคนเข้ามาจัดการเรื่องนี้ครับด้านออเทกาจึงหยิบบางอย่างให้ตัวของมันดูและได้นึกถึงอดีตเกี่ยวกับวัตถุบางอย่างที่ว่านั้นและหนังก็ได้ตัดย้อนกลับไปตอนที่เทสกำลังมีเซ็กกับเซเลน่าในรถโดยวัตถุที่นักสืบออเทกายื่นไปให้นั้นมันก็เป็นสร้อยคอของเซเลน่าครับแต่เทสมันก็ยังไม่ยอมรับมันได้ขอเรียกใช้ทนายและได้ไล่ให้นักสืบออเทกาเนี่ยออกไปซะในตอนที่ออเทกามาเจอกับหัวหน้าคาร์เตอร์นั้นหัวหน้าคาร์เตอร์ก็ต้องการบอกว่าสิ่งที่นักสืบออเทกาทำนั้นมันโคตรเสี่ยงมากนั่นก็เพราะว่าหลักฐานที่มีเนี่ยมันยังมีน้ำหนักไม่พอครับแต่นักสืบออเทกาก็ยืนยันว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป จากนั้นนักสืบออเทกาก็ได้ไปหาแคนดี้แต่ก็ตามหาไม่เจอในตอนโทรไปก็ได้แต่ฝากข้อความไว้ระหว่างนั้นผล ดี เอ็น เอ ที่นักสืบออเทกาส่งไปตรวจนั้นผลมันก็ออกมาว่าไม่ใช่ลูกของเทสตามคำให้การของแคนดี้ที่เคยบอกไว้ว่าเทสเก็บเซเลน่าเพราะตัวของเธอตั้งท้องแน่นอนว่ามันทำให้นักสืบออเทกาโคตรหัวเสียมากที่หลักฐานชิ้นสำคัญที่จะใช้มัดตัวคนร้ายดันผิดพลาดซะได้ด้านหัวหน้าคาร์เตอร์จึงสั่งให้ออเทกานั้นต้องปล่อยตัวของเทสหลังจากที่โดนปล่อยตัวไปแล้วมันก็ไปยืนคุยกับทนายด้านหน้าโรงพักแต่ทว่าในตอนนั้นออเทกาก็ได้แอบยืนดูอยู่ด้วยตัดไปในห้องประชุมนักสืบออเทกานักสืบยังหัวหน้าคาร์เตอร์เปโตรวิกและวอลแม็กก็กำลังเข้าร่วมประชุมแล้วฟังเปโตรวิกแจ้งข้อมูลของผู้ต้องสงสัยคนใหม่ที่มีชื่อว่าซีซ่ามอนโตแม้เปโตรวิกจะชี้เป้าไปที่ซีซ่าแต่นักสืบออเทกาก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังยึดติดกับตัวของเทสด้านเปโตรวิกจึงท้าเดิมพันด้วยเงินเดือนทั้งปีแต่ทว่าดีลนี้เนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะวอลแม็กยังคงให้น้ำหนักทั้งสองฝั่งว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้และมีความเป็นไปไม่ได้ครับซึ่งนักสืบออเทกานั้นก็เคยเห็นหน้าของซีซ่ามาก่อนด้วยในตอนที่ขับรถตามไล่ล่ากันแต่ก็เลยตามไม่ทันครับและการประชุมก็จบลง จากนั้นนักสืบยังก็ไปหาหัวหน้าคาร์เตอร์และบอกว่าเซเลนาหญิงสาวที่ตายไปในคดีฆาตกรรมนั้นเป็นหลานสาวของนักสืบออเทกาครับส่วนในห้องสอบสวนตอนนี้วอลแม็กก็ได้เข้ามาสอบสวนโสเภณีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเนลล่าซึ่งตัวของเนลล่านั้นก็เคยเจอกับซีซ่ามาก่อนด้วยเธอได้เล่าว่าในตอนที่ซีซ่ามาซื้อบริการของเธอนั้นถ้าดูผิวเผินซีซ่านั้นเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งครับแต่เธอก็รู้สึกกลัวต่อพฤติกรรมของซีซ่าอยู่บ้างนั่นก็เพราะว่าในตอนที่มีอะไรกันหลังรถซีซ่าได้หยิบถุงมือขึ้นมาใส่ด้วยในตอนที่คุยกันซีซ่ามันก็ได้บอกว่ามันเพิ่งจะสูญเสียแม่ไป เธอจึงปลอบใจตัวของมันด้วยการมีเซ็กแต่ทว่าในตอนเล้าโลมอยู่นั้นมันก็คลั่งศาสนาขึ้นมาและได้พูดถึงการไถ่บาปต่อพระเจ้ามันบีบคอเธอเธอจึงพยายามดิ้นสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ในตอนนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาช่วยเมื่อวอลแม็กสอบสวนเสร็จเรียบร้อยหนังก็ตัดไปยังห้องคาร์เตอร์ซึ่งตัวเขาก็เรียกออเทกามาอบรมเกี่ยวกับความเสียหายในคดีที่ออเทกาทำไว้ซึ่งหัวหน้าคาร์เตอร์ก็ได้ย้ายออเทกาไปทำคดีอื่นครับด้านออเทกาเลยบอกว่าขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมเพราะเขาคิดว่าเท็ดมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วตัวของจ่าสิบเอกเกแฮมนั้นก็กำลังปิดบังบางอย่างด้วยแต่ทว่าหัวหน้าคาร์เตอร์ก็ปฏิเสธและสั่งพักงานเขาก่อนจะบอกว่าตอนนี้ทีม เอฟ บี ไอ สามารถจับตัวซีซ่าได้แล้วในตอนกลับมาข้างในรถนักสืบออเทกาเนี่ยก็โคตรหัวเสียนะครับตัดไปที่บ้านของจ่าสิบเอกเกแฮมตอนนี้นักสืบบาโลก็มาหาเขาที่บ้านในตอนออกมาสูดอากาศข้างนอกและคุยธุระกันนั้นบาโลก็ได้พูดถึงเรื่องการเก็บความลับแล้วตัวเขาก็ไม่อาจจะยื้อเวลาช่วยนายต่อไปได้แล้วถ้าตัวของนายเอาเท็ดไม่อยู่เขาก็คงต้องจบเรื่องนี้ด้านจ่าสิบเอกเกแฮมก็ได้แต่สบถคำหยาบเหมือนว่าตัวคนนั้นจะไม่มีทางออกเช่นกันจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่บ้านของซีซ่ามอนโตมันพยายามบีบคอฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับเมื่อมันสามารถจัดการได้มันก็เคลื่อนย้ายศพไปฝังเอาไว้ตัดกลับมาด้านเท็ดในตอนที่กำลังขับรถไปซื้อสาวบริการอยู่นั้นนักสืบออเทกาก็สะกดรอยตามมาอยู่ไม่ห่างครับแต่ทว่าในตอนที่มันกำลังดิวสาวอยู่นั้นเท็ดก็บอกผ่านกระจกหลังว่าเห็นนักสืบออเทกาเนี่ยกำลังสะกดรอยตามเขามันจึงรีบขับรถหนีออกไปจากที่นั่นแน่นอนว่าด้านนักสืบออเทกาก็ไม่รอช้าและรีบขับตามไปเช่นกันเมื่อเข้าสู่ระยะประชิดนักสืบออเทกาก็ได้ขับรถพุ่งชนท้ายรถของเท็ดจนเสียหลักไปจากนั้นออเทกาได้ลงมาจากรถและนำปืนจ่อเท็ดเอาไว้จากนั้นหนังก็ได้ย้อนกลับมาในตอนที่ตัวของเท็ดมีความสัมพันธ์กับเซเลน่าเรียบร้อยเท็ดก็ได้ขับรถกลับมาส่งเธอที่เดิมแต่หลังจากที่ตัวของเขาไปแล้วด้านซีซ่าก็ได้ขับรถมารับเซเลน่าต่อครับตัดกลับมาที่ซีซ่าในตอนที่มันกำลังเคลื่อนศพไปทิ้งนั้นเปโตวิกและทีม เอฟ บี ไอ ก็ได้มาดักรอตัวของมันซึ่งตัวของมันก็พยายามจะหนีไปให้ได้แต่เปโตวิกก็ยิงสกัดไว้จนตัวของมันได้รับบาดเจ็บและลงไปนอนกับพื้นจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจตอนนี้ในห้องทำงานของหัวหน้าคาร์เตอร์นักสืบออเทกาก็นำเครื่องบันทึกเสียงในตอนจับกุมเท็ดมาให้ฟังซึ่งตัวของมันก็สารภาพผิดทุกอย่างและได้โยนความผิดมาที่จ่าสิบเอกเกแฮม ตัดมาที่หน้าออฟฟิศของเกแฮมขณะที่ตัวของมันและครอบครัวจะไปเที่ยวกันนั้นในตอนนั้นเสียงรถตำรวจก็ได้เปิดหวอเข้ามาเมื่อนักสืบออเทกามาถึงแล้วพวกเขาก็จอดรถดักหน้าเกแฮมไว้พอแสดงหมายจับเรียบร้อยจ่าสิบเอกเกแฮมก็ยอมลงมาจากรถเขายกมือขึ้นและยอมให้จับโดยไม่ขัดขืนแม้แต่น้อยตัดกลับมาที่ห้องประชุมนักสืบออเทกาเปโตวิก วอลแม็กและหัวหน้าคาร์เตอร์ระหว่างการประชุมก็โคตรตึงเพราะผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของศพคดีฆาตกรรม Boneyard ระหว่างซีซ่าเนี่ยมันไม่ตรงกันนั่นจึงทำให้พวกเขาต้องสืบหาต่อไปเมื่อการประชุมจบทุกคนก็แยกย้ายไปทำงานตามปกติครับหนึ่งเดือนต่อมาที่หน้าบ้านของนีน่า นักสืบออเทกาและนักสืบยังก็มาเยี่ยมนีน่าแต่ระหว่างที่กำลังจะเข้าไปในบ้านนั้นก็มีโทรศัพท์จาก ซี เอส ไอ ติดต่อเข้ามาซึ่งโทรมาจากเวสต์เมซาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม Boneyard ครับพวกเขาเจอศพมากขึ้นเรื่อยๆและมันก็ไม่ได้มีแค่สิบเอ็ดศพเท่านั้นตรงนั้นมันเหมือนกับสุสานพอยิ่งค้นก็ยิ่งเจอก่อนจะเรียกให้ออเทกากลับไปสืบอีกครั้งก่อนที่เรื่องราวในหนังจะจบลงโอเคในตอนจบเนี่ยผมก็มีหลายจุดที่จะมาพูดเลยนะครับโดยในจุดแรกที่ผมสงสัยก็คือจ่าสิบเอกเกแฮมจะช่วยเจ้าหน้าที่เท็ดทำไมจ่าสิบเอกเกแฮมน่าจะกลัวการโดนซักทอดครับเนื่องจากว่าตัวของเท็ดเนี่ยเป็นลูกน้องในสังกัดของพี่แกครับนั่นเลยแปลว่ามันจะทำให้หน่วยงานของพี่แกเนี่ยเสื่อมเสียไปด้วยและในตอนที่ตัวของเท็ดโดนนักสืบออเทก้าจับนั้นเท็ดก็ยอมรับว่าตัวของเขาเนี่ยไปซื้อบริการของเซเลน่าจริงแต่ตัวของเขาก็ไม่ได้ฆ่าเซเลน่าดังนั้นการที่ตัวของเท็ดยอมรับก็ผิดในเรื่องการซื้อบริการเท่านั้นโดยในตอนท้ายของเรื่องเมื่อตัวของเท็ดเสร็จกิจแล้วเนี่ยเขาก็ได้กลับมาส่งเซเลน่าที่เดิมจากนั้นซีซ่าก็มารับเซเลน่าไปต่อครับหลายคนเลยคิดว่าซีซ่าเนี่ยต้องเป็นคนฆ่าเซเลน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ มันกลับไม่ตรงนั่นเลยแปลว่าเซเลน่าเนี่ยไม่ได้โดนซีซ่าเก็บครับนั่นเลยแปลว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถจับฆาตกรต่อเนื่องได้และยังคงเป็นปริศนาต่อไปก็จบไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องสืบกันต่อนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วฆาตกรตัวจริงคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ถูกสร้างอิงมาจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเม็กซิโกและได้รับการพูดถึงมากสุดในประวัติศาสตร์ของคดีการฆาตกรรมโดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ